สวัสดีเพื่อนๆทุกคน มื้อนี้มาพบกับช่องคุณย่า PaPlearn คือเก่า วันนี้อาจจะเสียงดังหน่อยนะคะ เพราะว่า อลังการเขาฉลองคริสต์มาสจะมีเสียงเพลง ขอโทษขออภัย วันนี้จะผัด เครื่องในพริกหยวกนะคะ นี่เครื่องในย่าเอาไปลวกมาแล้วนะคะ สุกประมาณ 30% เนาะ ล้างเสร็จเอาไปลวกนะคะทุกคน แล้วก็มีกระเทียม ซอสหอย ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียวนะคะ อันนี้ก็จะมี ผงนัว รสดี น้ำตาล พริกหยวก แล้วก็พริก ชี้ฟ้าแดงเนาะ แล้วก็จะมีต้นหอม หอมหัวใหญ่ ไปค่ะ ไปลงมือผัดกันเลย ตั้งกระทะร้อนแล้วเนาะ ใส่กระเทียมลงไปค่ะ กระทะเมื่อกี้ทอดไข่เจียว ก็ผัดต่อได้เลยค่ะ ผัดกระเทียมกับพริกเหลืองแล้วเราก็ใส่ เครื่องในค่ะ เครื่องในนี้เราก็ ลวกแล้วนะคะ ประมาณ 30% เราลวกแล้วเนาะ เพื่อดับกลิ่นคาว แล้วจะได้สุกไวนะคะ เพราะว่าพวกเครื่องในเนี่ยจะสุกยาก ก็นำไปลวกก่อนนะคะเพื่อนๆ ลวกแล้วก็มันก็จะดับกลิ่นคาวไปในตัวด้วย จากนั้นปรุงเลยค่ะ นี่เราเตรียมไว้เนาะ ใส่ลงไปเลยค่ะ กะเอาละค่ะเพื่อนๆ ตามที่เรา กินเนาะรสชาติ เสียงดังหน่อยนะคะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ อลังการงานโชว์นะคะ เขาฉลองกันเนาะไม่เป็นไรเนาะ จากนั้นย่าก็จะใส่ลงไปเลย เครื่องในเราไม่ต้องผัดนานเพราะว่าเครื่องในเราสุกอยู่แล้ว ชิมรสชาติค่ะ ได้ที่แล้วค่ะพอดีเลยค่ะตามที่เรากินเลย ใส่ต้นหอมก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ ปิดแก๊ส พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ หน่อยนะคะ FC ทุกท่าน วันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดี อย่าเจ็บอย่าจนเงินไหลกองทองไหลมานะคะ วันนี้คุณย่าก็ขอตัวจบคลิปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย